รีวิวชุดสุกี้ผักของตี๋น้อย อันนี้ได้มาเป็นซุปหม่าล่านะ เขาจะมีแบบน้ำใสแล้วก็น้ำดำด้วย ข้างในมีรากบัว แครอท น้ำซุปหม่าล่าแล้วก็น้ำจิ้มงา ฟองเต้าหู้ ผักก็มีมาให้ประมาณนี้ เบสซุปหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำห้าร้อยมิลลิลิตร ไปกินที่ร้านซุปหม่าล่ามันเสียตังค์เพิ่มไงก็เลยเอาอันนี้มา โอ้ เผ็ดใช้ได้ รู้สึกว่าแต่ละน้ำซุปของที่ให้มาบางอย่างก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ เนื้อสัตว์ก็หาซื้อมาเองนะ อันนี้น้ำจิ้มงา อืม น้ำจิ้มงาเขาอร่อยนะ ออกเปรี้ยวเผ็ดมันเค็ม ไม่แน่ใจว่าถ้าสั่งเป็นซุปหม่าล่าที่ร้านจะมีให้หรือเปล่า หมูสไลด์ อืม อร่อย เผ็ดอยู่นะ ใครไม่กินเผ็ดอาจไม่เหมาะโอ้ย กินไปเรื่อยๆก็ชาลิ้นเลย น้ำซุปไม่ค่อยเหมาะกับการซดนะมันมันเกินอ่ะ อันนี้เซตละแปดเก้า ถ้าเป็นน้ำดำกับน้ำใสจะเซตละเจ็ดเก้า ส่วนตัวว่าอร่อยแล้วก็คุ้มดี